ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นอีกเคสหนึ่งนะฮะ อีกเคสหนึ่ง เดี๋ยวพามาดูเลยนะครับว่าเคสนี้เป็นยังไงนะครับ เราเคยเจอฟอร์มลักษณะแบบนี้ไหมฮะ ฟอร์มที่เป็น Microsoft Word นะครับ แล้วเขาก็ให้เรากรอกข้อมูลเข้าไปนะครับ อันนี้จะเป็นแบบที่เราเจอกันบ่อยๆนะครับ คือแบบที่1นี่ผมทำตัวสีแดงไว้ให้นะครับ แบบนี้เป็นยังไงครับ สังเกตว่าเมื่อเราคลิก แล้วเราทำการพิมพ์ สังเกตอะไรไหมครับ ฟอร์มมันจะมีการเลื่อนครับ ตำแหน่งเนี่ยตกลงมาอยู่ข้างล่างแล้ว เห็นไหมครับ แล้วเราทำไงเราก็ต้องมานั่งลบแบบนี้ใช่ไหมครับ ค่อยๆลบให้มันพอดีนะครับ ให้มันพอดี ลบตรงนู้นบ้างตรงนี้บ้างใช่ไหมครับ กรอกอีกก็ตกอีก เห็นไหมครับ อันนี้คือแบบที่พอได้นะ ที่พอได้ แต่ว่าผมมีเสนออีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นแบบที่2นะครับ แบบที่2 ผมจะกรอกเข้าไปเลยตรงนี้นะครับ สังเกตว่าผมจะพิมพ์แล้วนะครับ เห็นไหม ผมพิมพ์ไปปุ๊บนามสกุลไม่ขยับเลย เห็นไหมฮะ เนี่ย แล้วก็ตัวหนังสืออยู่บนเส้นเหมือนกันเลย เห็นไหม เห็นไหมครับ เนี่ย นามสกุลพิมพ์ไปเลยครับ ไม่มีขยับครับ ทุกอันอยู่ที่ตำแหน่งของตัวเองหมดเลย เห็นไหม เนี่ย ก็อยู่ที่ตำแหน่งของตัวเอง เนี่ย ก็อยู่ที่ตำแหน่งของตัวเอง อันนี้ก็ไม่ขยับ นี่ก็ไม่ขยับนะครับ อันนี้ทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวจะมาพาทุกท่านทำนะครับ ไหนๆเราจะทำฟอร์มใช้งานหรือว่าฟอร์มให้คนอื่นใช้งาน เราก็ทำดีๆไปเลยเนาะ นี่ทำแบบนี้ไปเลยครับ ก็คือพิมพ์เท่าไหร่ก็ไม่มีตกครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ ดีกว่าตัวนี้ที่คนทำก็ทำแล้วก็คนใช้งานก็หงุดหงิดอีก เพราะพิมพ์อะไรก็จ้องจะตกขึ้นบรรทัดใหม่อย่างเดียวนะครับ โอเค เข้าเรื่องราววันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะปิดฟอร์มที่2ไปก่อนนะ ผม new form ใหม่เลยก็ได้นะครับ โอเคนะครับอันนี้เป็นแผ่นใหม่นะครับ วิธีทำเนี่ยเราจะใช้วิธีการ Tab เข้ามาช่วยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตก๊อปอันนี้มาก่อนเลยนะ เพราะว่าขี้เกียจใส่ใหม่นะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนให้มันเป็นถูกต้องก่อนนะครับ เอาละผมเอาฟอร์มเดิมมาโมต่อเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผม ซูมแบบนี้แล้วกันนะ ทุกท่านจะได้เห็นชัดๆนะครับ ตรงนี้มันไม่ใช่จุดนะครับ จริงๆเราต้องทำให้มันเป็น ขีดเส้นใต้นะ เดี๋ยวผมจะทำอย่างรวดเร็วเลยนะ เราลบของเดิมออกไปก่อนนะครับ เนี่ย ของเดิมของเขานะฮะ ข้างบนจะเหลือแค่ชื่อนามสกุลนะครับ แล้วก็ตำแหน่งนะครับ เหลือเท่านี้นะ วิธีทำคือเราคลุมดำนะครับ เรามาเลือกเส้นขีดเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับ โอเค เป็นแบบนี้ จากนั้นเราก็ไปวางตำแหน่งแท็บเลยครับ ชื่อเสร็จแล้วต้องแท็บใช่ไหม แท็บเราก็ใช้แท็บซ้ายนะครับ แท็บซ้าย ตัวนี้นะครับ ชื่อแล้วก็คลิกเลยครับ แท็บป้ายชื่อมาแล้วนะฮะ นามสกุลเอาตรงไหน นามสกุลเอาตรงนี้ก็ แท็บป้าย เห็นไหมฮะถ้าไม่พอทำไงครับ ถ้าไม่พอมันขยับได้นะฮะ เราเลื่อนแท็บไปได้ตรงนี้ อยากให้มันอยู่ตรงไหนล่ะ เห็นไหม อิสระเลย เห็นไหมฮะ อิสระ เราก็เลื่อนไปครับ เลื่อนไป ไปวางอีกอันตรงปลายเลยก็ได้ครับ สุดเลยนะฮะ แล้วก็ตรงนี้นะฮะ เราก็สามารถแท็บไปได้อีกนะครับ นี่มาแล้วครับ ตรงนี้จะ ไกลไปหน่อยนะครับ ลดมาหน่อย แล้วก็ enter ไป เสร็จแล้ว1อันนะครับ คราวนี้หลังจากที่เราแท็บไปแล้วเนี่ย แท็บซ้ายไปแล้วเนี่ยครับ เราจะต้องใช้แท็บกลางด้วยนะฮะ ในการจัดตรงนี้ครับ กึ๊บเพื่อให้ทุกครั้งที่ มีการพิมพ์เนี่ย มันจะเข้าไปอยู่ตำแหน่งตรงกลางอัตโนมัตินะครับ เราก็เอาแท็บกลางเนี่ยวางไว้แต่ละจุดนะครับ เห็นไหมแท็บกลางก็จะมาตรงตรงนี้นะครับ แท็บกลางก็จะมาตรงตรงนี้ ส่วนตรงนี้ก็ใช้แท็บกลางครับ มันก็จะมาตรงตรงนี้ นะครับ คราวนี้เวลาเราพิมพ์ใช่ไหมเราคลิกปุ๊บ พิมพ์1เห็นไหมเกิดอะไรขึ้นครับ มันก็จะอยู่ของมันตรงกลางครับ แล้วก็นามสกุลกับตำแหน่งก็ไม่ขยับเห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหม เรียบร้อยแล้วนะฮะ เนี่ย แม้ว่า บรรทัดที่2นะครับ มันจะมีแค่2อัน สังเกตว่ามันจะมีแค่2อันนะครับข้างบนมี3มีชื่อนามสกุลตำแหน่งใช่ไหมครับ แม้ว่าอันที่2จะมี2อันก็สามารถทำได้ครับ เหมือนเดิมทำอย่างนี้ก่อนนะฮะ ขีดเส้นใต้ไปก่อนเอาแบบจุดๆใช่ไหม สังกัดกลุ่มงานนะครับ เราก็แท็บไปดูก่อนให้มันตรงเห็นไหมฮะ เราขยับได้ครับ อยากให้มันอยู่ตรงไหนก็ขยับเอาครับ แล้วก็แท็บต่อไปจนถึงสุดท้ายครับ สุดท้ายไปวางแท็บไว้ก่อนนะฮะ เท่าเมื่อกี้ก็ได้ครับ เนี่ยเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ จากนั้นอย่าลืมทำอะไรครับ แท็บกลาง แท็บกลาง อันนี้ต้องเป็นแท็บกลางนะฮะ เดี๋ยวเมื่อกี้ผมใช้แท็บซ้ายนะฮะแท็บ เดี๋ยวขอเอาแท็บซ้ายไปวางไว้ที่เดิมก่อน โอเคนะฮะแท็บกลาง คลิกไปครับ เลือกให้มันดูให้มันตรงกลางเห็นไหมฮะ ตรงนี้เหมือนกันครับวางแท็บกลาง โอเคนะฮะเมื่อเวลา เขาคนที่ใช้ฟอร์มใช้เขาคลิกปุ๊บเขาก็พิมพ์ไปเลยเห็นไหมฮะเขาก็ไม่ต้องกังวลว่า นี่จะเลื่อนนี่จะเลื่อนเขาพิมพ์ไปเลยครับเห็นไหมพิมพ์ไปได้เลยเห็นไหมครับ สะดวกไหมฮะ นี่คือการใช้ Tab ที่มันเป็น Tab ขั้นสูงขึ้น advance ขึ้นนะครับก็ ฝากไว้สำหรับคนที่นะฮะกำลังสร้างฟอร์มนะครับ เราก็เห็นแล้วนะครับว่าเราจะสร้าง ฟอร์มแบบไหนให้คนกรอกเขามีความสุขนะฮะไม่ใช่คนกรอกกรอกไปแล้วก็เป็นทุกข์ต้องมาปรับนู่นปรับนี่ฟอร์มเราอีกแล้วก็กลายเป็นฟอร์มเราไม่ตรงสุดท้ายนะครับ การนี้ฝากไว้เป็นเทคนิคนะครับสวัสดีครับ